มันปูกับยาฮักเจ้าอ่ะ
แม่นอยู่ดิ คนผู้นี้ คนผู้นี้บ่เคยพลาดเด้อ
ใกล้ๆกับตัวเลขแปดนะพี่น้อง มึงนี่สิเป็นเลขสามเจ็ดหนึ่งนะคะ เห็นบ่แม่เห็นบ่
อืมเห็นอยู่
เดี๋ยวนะอันแม่สี่อยู่ใส่บุ
อืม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 
น่ะเลขสาม
อืม
เห็นลุงว่าเนี่ยสี่มากกันนะ
โอ้ยอ่ะบ่ยากดอกเนาะสิ
แม่น
อันนี้
อืม
อันนี้เป็น นี่สี่เลยนะไง
ชื่อหนึ่งมันง่ายกว่า
อันนี้เลขเจ็ด
อืม
อันนี้เลขสาม
อืม
แม่นบ่
ตัวว่าเลขสามเหรอเนี่ยว่าเลขศูนย์นี่ตัวนี้ มันสั้นเดียว
บ่ค่ะ เดี๋ยวได้
ตัวนี้เลขเจ็ดตัวนี้เลขห้านี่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 
คู่ข้างล่างคู่ข้างล่างเป็นเลขห้า
อืมแน่ สั้นเดียว
แน่นั่นนี่ย่าเห็นเป็นคู่ล่างนี่เป็นเลขหนึ่งกับเลขห้า
อืม
ข้างเทิงนี่เป็นเลขสามกับเลขเจ็ด
เจ้าเห็นน่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเลขศูนย์ตัวนี้เป็นเลขเจ็ด
บ่ค่ะ
จ้า อันนี้ห้า
เลขหนึ่งหาก็ชัดนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมอืม
นี่หนึ่งหานี่หนึ่งนี่หานะคะ
อืม
อันนี้เลขเจ็ด
เอามาลูบไปจะหึงอีกอ่าเฮาก็ผ่านไปเฮาได้ลูบเพราะว่า
เมื่อกี้หนึ่งแบบเป็นเจ็ดหาได้ป่ะนี่พี่น้องเลย
เฮาเคยได้เห็นนั่น ก็เฮาเคยเห็นนั่นนั่นไหม
ก็เลขหานี่ชัดๆลุงหนึ่งหานี่นะ
เฮาเคยเห็น
นี่หนึ่งนี่เลขหนึ่งนี่เลขหา
ห้าเจ็ดนะโอ้แง่นะ
นี่หนึ่ง
โอ้กะซี่ผู้ละ
อ่
นี่หา
จุดเดี๋ยว
าเดี๋ยวเอาบ่จวน
มาฟังพี่กัน
บัดนี้เลขสาม
ขอน้ำแง่นะ
นี่เด้อ
ตัวแง่พี่เฮ็ดกี่กันขากพี่
นี่ นี่เลขหนึ่งนี่เลขห้า อันนี้เลขสามนี่เลขเจ็ดแต่ว่าแม่เราเห็นเป็นศูนย์เจ็ดแม่นอยู่ศูนย์เจ็ดก็ได้
อืม
ศูนย์เจ็ดก็ได้สามเจ็ดก็ได้
ผู้แง่มาผู้แง่ไป
แต่ว่าเลขห้ากับเลขหนึ่งอยู่ร่วมกันนี่หนึ่งนี่ห้า
ตัว ตัวแง่
บ่เห็น
อ่า
เห็นแต่ผู้เห็น
ตาไปอยู่น้ำผัวย่ายเบิดตัว
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับ นนทิยาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่นี่ล่ะเลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดเลขสามมาสั่น
นี่แม่เลขหนึ่งนะ นี่เลขหนึ่งนี่เลขห้า อันนี้เลขสามอันนี้เลขเจ็ดอันนี้เลขสามนี่นี่จะมายืนในทั้งสี่เจ้าสิเห็น เห็นบ่ปะเนี่ยเห็นป้ายปะเนี่ย นี่เลขนี่เลขหนึ่งนี่เลขห้านี่นี่ นี่เลขเจ็ดนี่เลขสาม
นี่ห้อย
อืม พอเห็นแล้ว หนึ่งกับห้าอยู่นี่ จะมีแต่หนึ่งกับห้าเท่าแล้วอยู่นี่ พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ หนึ่งกับห้า นี่ครับหนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้าอยู่นี่นะครับเด้อหนึ่งกับห้านะครับ นี่เลขหนึ่งนี่เลขห้านะครับเอามือสี่เลย นะครับ เห็นแต่หนึ่งกับห้าแล้วพอเห็นบัดทีนี้ โอ้เลขห้ากับเลขเจ็ดก็เห็นอยู่ครับบัดทีนี้ มึงหันมือบนนิ่งนะครับเดี๋ยวมือนิ่งๆแล้ว ตัวนี้หนึ่งกับห้านะครับนี่หนึ่งนี่ห้านะครับ ตัวนี้ห้ากับเจ็ดนะครับ นี่ที่เป็นสองห้าก็ได้เลยพี่น้องนี่นี่สอง นี่ห้า ก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงนะครับเนาะ เดี๋ยวพอเฮง จ้องให้พี่น้องเห็นนะครับ จ้องให้พี่น้องเบิ้ง พาพี่น้องมาซองนะครับ ที่วัดลานทองนะครับ จุดนี้เห็นหนึ่งห้า กับสองห้า นะครับ นี่พอเห็นเห็นเป็นสองนะครับเนี่ย อันนี้สองอันนี้ห้านะครับ อันนี้หนึ่งอันนี้ห้า เห็นบ่คือมูนะครับ เห็นหนึ่งห้ากับสองห้านะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสามหาบัดทีนี้ เรียกนี่สิเด่นหาซะแล้วงวดนี่นะครับ นะพอเห็นกับพาพี่น้องมาซองว่าโชคลาภด้วยครับเด้อ ตรงนี้เป็นสามหานะครับสามหาหรือเจ็ดหาก็ได้นะครับพี่น้องแล้วแต่สายตาด้วยครับเด้อ นี่นะครับ นี่เป็นเจ็ดห้าก็ได้นะครับเจ็ดห้า หรือสามห้าก็ได้นะครับ แต่ว่าที่เด่นๆนี่คือมีเลขหาครับเห็นเลขหางแต่เขามาที่แรกแล้วนะครับ เลขหาเนี่ยเห็นตั้งแต่ที่แรกเลย มองได้ชัดเจนกว่ากันนะครับระหว่าง เจ็ดห้า กับสองห้ากับสามห้านะครับ นี่ เจ็ดนี่ห้านะครับนี่เจ็ดนี่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เจ็ดอันนี้ห้านะครับตามสายตาของพ่อเฮงเนาะครับเนาะ จุดนี้เห็นเจ็ดห้านะครับแต่ว่าจุดนี้นะครับ จุดนี้เป็นหนึ่งห้านะครับ นี่นะครับ นี่หนึ่งนี่ห้านะครับหนึ่งกับห้า อันนี้สองอันนี้ห้านะครับ นี่สองนี่ห้านะครับ มีหนึ่งห้าสองห้า อันนี้สองอันนี้ห้านะครับ นี่สองนี่ห้านะครับ มีหนึ่งห้าสองห้ากับเจ็ดห้า หรือว่าเป็นสามห้าก็ได้นะครับ พี่น้องหิงหิงรวยๆนะครับเด้อขอให้ถูกหวย งวดวันที่สิบหกเมษายนนำกันทุกท่านทุกคนกับสาธุเด้อปู่ย่าเด้อ ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภของลูกหลานเด้อให้ลูกหลานมีโชค มีลาภเด้อ ลูกหลานก็จังค่อยสิมี ปัจจัยไปซื้อสิ่งของมา ถวาย คือทางคุณยายเพิ่นเบ้าไว้นั่นละเป็นเราให้ใกล้โตก็เป็นได้ ให้ลูกหลานมีโชคลาภเด้อปู่ย่าเด้อ สาธุสาธุ พี่น้องได้โชคลาภเด้อครับเด้อเบิ่งไปน้ำกัน ตามเนื้อผ้าตามสายตาที่เห็นนี่ละปู่ย่าเพิ่นให้เราละนะครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ขอให้สุขโศกมันมัน ดำดำรวยๆน้ำกันทุกท่านทุกคนเด้อ โชคหมานโชคหมานครับ
สามห้าแปด
มักตัวราคา
อ่า
สามห้าแปดนะ
สามห้าแปด แต่ว่าเด็กวันมีแปดบ่ โอ้เมื่อสิออกวันที่สิบหกนี่มีแปดบ่ ถ้าในเบิงมันออกวันหยัง
ผู้แม่มาเห็นประจำเนี่ยแม่ว่า มักตัวอยู่หลังคาสามห้าแปดอันนี้
อืม
อืม ถ้าที่ต้นไม้แม่เห็นเป็นตัวไหน
กับอยู่นี่
อยู่หม่อง โพนใหญ่นี่บ่
เออต้นใหญ่ไหนนี่ต้นน่ะ
อ๋อ
กลางพ้นน่ะ
อ๋อ อยู่อยู่อันต้นใหญ่ๆนี่บ่คุณยาย
เออต้นใหญ่นี่ มันเป็นห้าเจ็ด อยู่ต้นน้อยนั่น
อ๋อ
สามเจ็ด
อ่า
ต้นไตนั่นก็สามอยู่เทิงเจ็ดอยู่ใต้บ่เป็นแถว
ครับ นั่น
นี่หาเจ็ดก็สามเจ็ดแต่ว่าอยู่หลังคาเหมือนสามหาแปด
อืม อืม
ถ้าเลขถูกก็มีได้มาสามเจ็ด
อืมสามเจ็ด
เออเรียกทูปนี่
สามเจ็ดศูนย์เนี่ยถูก
อืม
สามเจ็ดศูนย์นี่เนาะ
อืม
หาเจ็ดสามเจ็ด อยู่หลังคาบ้านปูกับสามหาแปดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เลขถูกกับ สามเจ็ดศูนย์
อืม
ที่น้ำต้นไม้นี้ก็เลขหาเลขเจ็ด
มิตรเลข
อืม สรุปแล้วก็สิมีสามเจ็ด ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แล้วก็
หกห้า
หกห้าห้าแปด
อืมห้าแปด
สี่ชุด
แมน
สี่ชุดเด้อพี่น้องเด้อ
สามตัวสามห้าแปด
อ่าสามตัวสามห้าแปด
สามหาแปด
เท่านั้น
อยู่หลังคาบ้านปู
อ่า
แมน
บ้านย่าสามหาแปด
คือบทสรุปในมื้อนี้นะครับ ที่คุณยายได้เดินทางมาขอโชคลาภ กัน คักปันนี้เราสิหายของใจด้วยเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
เพิ่นสิให้มาอีกหรือบ่ให้มาอีกบ่รู้
มากที่สุดคือตัวอยู่หลังคาบ้านของแม่
แมน
แม่ก็มักสามตัวอยู่หลังคาบ้านนะคะเด้อสามห้าแปดนะ
อืม
มันตัดแม่เขาว่า
คะ คนว่ามันชัด
คันสมมุติว่าเข่า
เพื่อปูกับยาเขียนไว้ให้นะคะ
มันก็ได้มา
อืม
เลขบ่เข่าเฮาก็บ่มา
อืม
สามห้าแปดคือ
คันสมมุติว่าเลขเข่านี่เฮาก็เอา
คนว่าเลขคนอยู่ต้นไม้คนกับว่ามักตัวอยู่หลังคานะคะสามห้า
ไก่ตัวหนึ่งมาให้เพิ่น
อืม
แปด
กับเหล้าไหหนึ่งมาให้เพิ่นตัว
อืม
เป็นเพื่อนให้
เพราะว่าเออเพราะว่าขอไว้เพราะว่าบาไว้
ว่ามันเขาซื้อเรียกเขาเราให้ถือความ
แม่นเขาให้ถือความ
แบบนั้น
โดนจิตโดนใจให้ให้ให้
เนี่ย ให้โดนจิตโดนใจใส่บ้านโลกซุ่มมาขอมาเอาตัวเนาะ
แมน อ่าให้โดนจิตโดนใจให้เอาตัวมันออก
ค่ะ
อืม
เอาตัวมันออก
ตัวที่เห็นนี่ว่ามันสิออกคู่ใดเนาะคุณใจเนาะ
แมน
อืมจังสิได้ดิ
เออจังสิ
เดี๋ยวปล่อยมารับมาร้อยมีแต่สิเอาบ่ได้ดิเออให้ฟันเกี่ยวของพร้อมแห่งดีคือวาน
ให้ฝันเกี้ยวพร้อมคุณเนาะแห้งดี อาจารย์ก็ไปเขียนใส่ฝ้าตีนฝ้ามือให้ก็ได้
พูดแล้วมันคักเนาะ
เนาะ
แต่ฉัน
เออเจ้าก็สิฮู้จักว่าผู้ใดเป็นผู้ให้เนาะ
จังสิหัวจักแมน
เอาเด้อพี่น้องบ่แม่นท้าทายดีนี่ขอเพิ่นนะครับเว้าสู่เพิ่นฟังว่า
อืม
เฮ็ดจังไดจังค่อยสิให้ลูกหลานได้โชคดีเฮ็ดจังไดสิให้ลูกหลานเชื่อว่า ให้โชคลูกหลาน
ศักดิ์สิทธิ์
อืม
เพราะว่าลูกหลานขอ
มื้อนี้ก็นำเผยแพร่ออกไปแล้วให้พี่น้องได้รับรู้แล้วนะครับ
มาขอ อืม
เอาตามคุณยายว่านะครับ
สรุปก็เห็นอยู่หลังคาบ้าน สามห้า
สรุปเพิ่นก็มักสาม ห้าแปดนะครับ
อืม
คุณยายเพิ่นมักสามห้าแปดด้วยครับเด้อ ฮะโศกโศกมันมันน้ำกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับผม